สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ลุงเงาะพามาเก็บมะเขือมาสวนที่ลุงเงาะเองนะครับ ฝั่งแม่น้ำกก ของตำบลเวียงเหนือนี่แหละครับ อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ครับ มะเขือของลุงเงาะนะครับ มะเขือเจ้าพระยานะครับ ตามลุงเงาะมาเลย นี่ครับเลือกเอา ลูกเท่านี้ ปลูกมา น้ำท่วมไปรอบหนึ่ง ไม่ตายนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้น นะครับ ท่วมหัวนะครับ ลุงเงาะก็ความสูงก็ร้อยหกสิบห้านะ แต่มะเขือนี่สงสัยจะโน่นแล้วครับ สองเมตรประมาณสองเมตร สองร้อย เซนติเมตรสองร้อยเซนติเมตร ไม่สวยไม่เอานะครับ ปลอดยานะครับ นี่ครับ ไม่ได้พ่นนะครับ แต่รดเอา สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะครับ ตามลุงเงาะมาเรื่อยๆนะครับ ต่อด้วยบวบนะครับ นี่ครับ ลูกสวยๆเลย บวบบวบ บวบลุงเงาะเอง ตัดมือเดียวไม่ได้นะ ยาว บวบเหลี่ยมนะครับ เป็นบวบเหลี่ยม เป็นบวบเหลี่ยม ไม่ขมนะครับบวบ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย บวบลุงเงาะเอง ปลูกไว้ขายนะ เหลือจากขายก็กิน สวนลุงเงาะเอง ปลอดสารนะ ต่อไปก็เป็นแตงนะครับ แตงลุงเงาะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสีเหลืองเฉยๆนะแตงขี้ไก่แต่ว่ามันกรอบ นี่ครับ ลูกกำลังน่า รัก ลูกกำลังน่ารัก บ้านลุงเงาะเลือกแตงขี้ไก่นะครับ ทางบ้านคุณเรียกอะไรคอมเมนต์มาด้วย เรียกแตงอะไร นี่ครับ โอ้โห เยอะ ขายครับ เหลือจะขายก็กินนะครับ ถ้าไม่เหลือก็ไม่ได้กินนะ ลุงเงาะ เป็นนโยบายของลุงเงาะเอง นี่ครับกำลังน่ารัก เหลือจะขายก็กินนะครับ ถ้าขายหมดก็ไม่ได้กินแล้ว นี่ครับลูกกำลังน่ารักเลย กรอบนะครับ อากาศมันเย็น อากาศมันเย็นจริงๆปลูกตามธรรมชาตินะ นี่ลูกเหลืองๆก็มีนะครับมันเป็นพันธุ์ของมันเองนะครับแต่ว่ากรอบ นี่ครับ เหมือนผลไม้ใช่ไหม แตงนี้เป็นผลไม้หรือว่าเป็นผัก ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ ลุงเงาะคิดว่าเป็นผลไม้นะเนี่ย บ้านลุงเงาะเรียกบักแตง แตงขี้ไก่ นี่ครับ น่ารักเลย ที่ตลาดเวียงเดิมนะครับ พิกัด ไม่ไม่ใช่สี่มุมเมืองนะครับ เขาไม่เห็นไม่คมให้มาหมาดกับล้อรถนะครับ นี่ครับ มีดนี่ไม่คมมีดทื่อนะครับ ให้เอามาหมาดกับ ยางล้อรถนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็เปลี่ยนข้างครับ ทำอย่างนี้นะครับสองสามรอบนะครับ มีดจะคมเลยครับนี่ครับ โอ้โห คมกริบ นี่ครับ เอามาหมาดกับล้อรถอย่างเงี้ยครับ ล้อยางนะครับ มีดจะคมขึ้นมาทันทีครับนี่ครับ ลองให้ดูก็ได้ ขาดไปเลยครับ นี่ครับ ลองให้ดูใหม่ครับ เอาลงทุนเอายอด ยอดข้าวโพดเลยนะครับดูนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ผลงาน คมจริงๆ ต่อมาก็คือมาชมสวน ลุงเงาะนะครับ ผักกาดนะครับลุงเงาะเรียกว่าผักกาด ผักกาดกระจ้อนนะครับ ทางโน้นเรียกว่าอะไร มีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ร่วงเพียบเลยไม่มีใครเก็บไปกินเลย มะเดื่อนะ กินได้นะครับ ลุงเงาะกินประจำนี่ บำรุงกำลังบำรุงร่างกายดีมากๆเลยครับ ลำไส้ท้องไม่ร่วงนะครับ เป็นยา อายุวัฒนะนะครับ พวกสัตว์ พวก สัตว์ต่างๆนะครับ หมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควายนะครับนี่ชอบกินนี่ กินมากไม่ได้นะเมานะครับนี่ครับ กินเยอะเมา ไม่ต้องกินเหล้ายากเลย ไป เต็มเลยครับดูดิ กระรอกครับ มากิน ต้นมะเดื่อ นู่นเห็นไหมกระรอก อยู่ข้างบนนั่นละ มองดีๆนั่นกระรอก โอ้โห นี่ครับสวนผักลุงเงาะเอาละ ผักกระจ้อนนะครับ เอาแต่พวกที่มีดอกนะครับนี่ครับ มีดอกอย่างนี้นะ ลุงเงาะตัดเลย นี่ ได้แล้วหนึ่งยอด ปลอดสารนะครับ อวบๆนี่ครับยอดหนึ่ง ตัดไปเลย นี่ครับสวยๆ แก่ไม่เอานะครับ แก่เกินแกงไม่เอานะครับนี่ครับแก่เกินแกงแล้วไม่เอา แก่เกินแกงไม่เอานะครับ นี่ครับ จอนะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็นพริกนะ นี่ครับ พริกลุงห่อ super hot Red hot ครับ super hot สวนพริกของลุงเงาะเอาดู สวยไหม เอาโพดน่น มันสำปะหลัง มีทุกอย่าง เอาเก็บก่อน พริกหนุ่ม ใช้พริกแก่นะครับ พริกหนุ่มดูดูดูการเก็บนะครับ ดูวิธีการเก็บนะครับ มือเดียว ดก พริกดกมาก เก็บไม่ไหวอะ ต้อง จ้างลูกน้องแล้ว เป็นเท่าแก่แล้ว ไม่ได้เก็บเองนะอันนี้เก็บให้ดูเฉย นี่ ใครชอบก็โน่นตลาด เวียงเดิม ไป ชอบเผ็ด นี่ เก็บให้ดูเฉยๆ พวกจ้องขโมยอยู่ นี่แหละ นี่แหละ ผลงานละนี่
ข้าวโพดปลูกใหม่ ชีวิตของชาวไร่ เมื่อก่อนก็เป็นชาว ชาวสวนก็เป็นชาวไร่ ชาวไร่นะไม่ใช่ชาวไร่ ดูเขาใส่กระตั้มเอาไว้ ไม่ติดนะถ้าติดลุงเงาะลงเอาละ ปลาใหญ่เข้า นู่นเห็นหรือเปล่านู่น ไม่ได้เอาตัวซูมมา ซูมให้ดูกันแล้วกันนะ นั่นเห็นไหมเห็นไหม นะ นู่นละ เออ ไม่ลั่นนะ คุณเรียกอะไรทางผมเรียกกระตั้มกระตั้ม น้ำก็กรดมาก กดไลค์กดแชร์ด้วย มีแต่ดูอยู่นั่นแหละ